สวัสดีค่ะพ้อกันอีกคือเก่าเนาะค่ะ กับป้าบนคนอีสาน มื้อนี้ป้าบนคนอีสานก็ได้ไปติดตามเรื่องราวความฝันของคุณยายค่ะ คุณยายเพิ่นฝันเห็นสามีเพิ่นผู้ที่เสียชีวิตไปแล้วค่ะ เพิ่นฝันว่าได้ไปดำนาค่ะ นาเพิ่น เพิ่นว่าคือจั่งแผ่นแป้นค่ะ เรื่องราวความฝันของคุณยายสิเป็นแนวใดค่ะ สิให้โชคให้ลาภจั่งใด ก็ไปติดตามเบิ่งเอานำกันเนาะค่ะ กับความฝันของเพิ่นค่ะ ค่ะ กราบสวัสดีค่ะ คุณยายค่ะ
สวัสดีค่ะคุณยาย
ค่ะ มื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของคุณยายเนาะค่ะ
อืม
ก็ได้ยินข่าวว่าเพิ่นฝันค่ะ ก็ได้ลงมาติดตามเรื่องราวความฝันของคุณยาย เพิ่นสิฝันจั่งใดก็มารับชมรับฟังนำกันเนาะ กับความฝัน
อืม
ของคุณยายค่ะ ฝันว่าจั่งใดคุณยาย
ฝันว่าเราไปเฮ็ดงานนำกันกับเพิ่นนี่ล่ะ บาดก็ฝันว่าอยากไปใส่บาตร
อืม
ไปเพิ่นไปสิไปใส่รุ่นหมู่ศีลก็ขาดนะ
อืมซิ่นขาด
จริงค่ะ
อืม
ใส่ซิ่นขาดไปสิไปใส่บาตร
อืม
ได้ใส่บ่คุณยาย
บ่ได้ใส่
ขาดนำจั่งใด ขาดนำทางข้างนำ
ขาดไปนำมื้อแล้ว
ขาดไปเบิด
อืม
อื
จักป่องจักแป่งอันศีลเก่าๆ
ม ใส่ซิ่นเก่าเก่าไป
เออ
ตอนไปนั่นฮู้ว่าศีลขาดบ่
บ่
มันพอเห็นพระเห็นหยัง
อืม
แนมลงบ่จั่งฮู้ว่าศีลขาด
ก็เบิ่งแนมลงแล้วมันก็สิขาดแนวละอายคนนั่นยังว่า
อื ม อายคนว่าซั้น
อืม
ได้ใส่บ่บัดนี้บาตร
บ่
อยากอายคนแรงเลยบ่ได้ใส่ฮอดบาตรเลย ครูบานั่นมีจักคนคุณยาย
ครูบามันก็สิหลายอยู่ล่ะมันจักแต่อาจารย์สุวรรณกับมหาน้องนั่นล่ะ
อ๋อ จำบ่ได้เนาะว่าจักองค์
อืม
แต่ว่าหลายองค์อยู่
อืม
บาดนี้ฝันว่าได้ไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่ไปกับไผคุณยาย
ไปผู้เดียวนี่แหล้ว
อืม ไปผู้เดียว
อืม
ไปเฮ็ดไร่อยู่ไส
หน้าทงนั่น
โอ้ นาทุ่งนั่น
เป็นนาของคุณยายเองบ่
อืม
เป็นนา
หน้าทงเก่าพู้น
อืม
ค่ะ
หน้ายายติ๊กติ
ค่ะ
หน้ากกตาลติ
ค่ะ บาดนี้ไปจั่งใดต่อคุณยาย ไปเฮ็ดผู้เดียวเลย
เฮ็ดผู้เดียว
ไปดำผู้เดียว
อืม
บัดนี้จั่งใดต่อคุณยาย เว้าให้ FC ฟังแหน่
โอ้ย ก็มาฮับมาหายไปก็หูเมียน่ะโอ้ย
อื ม
ขวัญพี่บ่ายังได้ไปดำนาอยู่
อืม ค่ะ
หูเมียขึ้นมา
ยังได้ไปดำนาอยู่
อืม
บาดนี้คุณยายว่าฝันเห็นคุณตา ฝันเห็นคุณตานี่ฝันเห็นมื้อใดคุณยาย
โอ้ยก่อนไปหันติก่อนฝัน
ใส่บาตร
อืมบ้านเลขที่ก็78
78 ฝันเห็นคุณตานี่เพิ่นเฮ็ดจั่งใดอยู่คุณยาย
อืม แล้วก็เฮ็ดเวียกยามไร่ยามนานี่แหล้ว
เฮ็ดเวียกนำไร่นำนา
อืม
เพิ่นได้เว้าได้จาหยังบ่ได้คุยกันหยังบ่
บ่ได้คุยกันเลย
บ่ได้คุยกันเลย เพียงแต่ว่าคุณยายนั่นเห็นคุณตานี่เพิ่นเฮ็ดไร่เฮ็ดนา
อืม อืม
จับบักจกจับเสียมขุดถ้วนๆเลยบ่ยายแต่ว่าบ่ได้คุยกัน
อืม บ่ได้คุยบ่ได้เว้านำกันเลย
อืม คุณตานี่เพิ่นเสียชีวิตไปแล้ว
อืม
เพิ่นว่าผีกับคนบ่ได้คุยกันเพิ่นว่าแม่นอยู่
อืม
แม่นแม่นอีหลีบ่คุณยายให้ถามเนี่ย
แม่น แม่นอีหลีนั่นแหล้ว
เว้ากันบ่ได้
เว้ากันบ่ได้หั้นเห็นอยู่
หั้นแนมเห็น
อืม
แนมเห็นซื่อๆก็บ่สนใจกัน
อืม
เพิ่นตายดนแล้วบ่ค่ะ
4 ปีนี่ยังว่า
4 ปี
ปีนี้ปีที่สี่
อืม อืม
ฝันเห็นเพิ่นดูบ่
ก็บ่รู้ของเหิงจั่งฝันเห็น
หลังจากฝันว่าได้ไปใส่บาตรเนาะ
อืม
ก็บ่กล้าใส่ซิ่นขาดบานนี้ก็คืนรุ่นมาก็ฝันเห็นคุณตาว่าคุณตาไปดำนาสิบ่
อืม
ไปเฮ็ดไร่
ไปเฮ็ดไร่บ่
ไปเฮ็ดไร่
ดำนายามดำนาเฮ็ดนา
อ๋อ เฮ็ดนา
โอ้ยามดำนาเฮ็ดนา
นาเพิ่นนั่นก็บ่แม่นดินนะเป็นแปลง
หน้าเป็นแป้น
อืมปักปักก็บ่ได้เฮ้ยจักมันแก่น
คือแผ่นแป้น
อืม
ปักลงก็บ่ได้เลย
บ่
บ่แม่นผืนขี้ดิน
อืม
เป็นผืนแป้น
เออ
เสียบลงจั่งใดก็เสียบบ่ได้
เออ
โอ้ คุณยายว่าจั่งใดบัดนี้เห็นแนวนั้น
จักบ่รู้
จำบ่ได้
ในความฝันน่ะก็จำบ่ได้
อ๋อ
อืม
ค่ะ คุณยายจำบ่ได้ แบบว่าจำได้แค่เลือนๆลางๆเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
อืม อืม
ที่แรกนั่นฝันเห็นว่าได้ไปใส่บาตร
ค่ะ
อืม
ซิ่นที่แรกบ่ขาด บัดนี้บัดกำลังแต่สิลุกไปใส่แล้วซิ่นขาด เบิดอยากอายฮอดบ่กล้าไปใส่บาตรเนาะยายเนาะ บัดนี้ก็มาฝันว่าเห็นคุณตาที่เสียชีวิตไปแล้วค่ะท่านผู้ชม
อืม
คุณยายเพิ่นก็จำแบบมะหับมะหายเนาะ จำได้แหน่บ่ได้แหน่เนาะคุณยายเนาะ
อืม
แต่ว่าพอแต่คุณตาเสียชีวิตไปนี่บ่เคยฝันเห็นจักเทื่อเลยบ่
อืม ฝันอยู่
ฝันอยู่
เหิงๆจั่งฝันดอก
เหิงๆฝันเทื่อหนึ่ง
84 85 86 87 88
88 อายุนั่นบ่คุณยาย
อายุนับเทิงเพิ่นตายไปแล้วนะ
โอ้ 88 ปีรวมทั้งเพิ่นตายไปแล้ว
อืม
แต่ว่าคันบ่รวมตายไปแล้วนี่แปดจักปีคุณยาย
8 ปี
84
อืม คันบ่รวมอายุใส่นะ
คันบ่รวมอายุใส่
ค่ะค่ะ
84 หมายถึงเพิ่นตายตอนอายุ 84 ปี
อืม
แต่ว่าตายไปได้ 4 ปีแล้ว
อืม
คุณยายก็เลยนับใส่ว่า 88 ปี
อืม
เนาะคุณยายเนาะ
อืม
โอ
อืม้
ค่ะท่านผู้ชมนี่ล่ะค่ะ คุณยายเพิ่นนับให้แบบนี้เนาะค่ะเนาะ
อืม
88 คือนับรวมเลยหลังจากอายุที่ตาย ตาย 84 85 86 87 88 เพราะว่าตายไปได้แล้ว 4 ปีเนาะคุณยายเนาะ
อืมอืม
คันอายุตอนที่เสียชีวิตน่ะก็คือ 84 นี่ล่ะเนาะคุณยายเนาะ
เขาเจ้าซื้อเลขลาวตาย ลาวตายถูกว่ะ
อื
ตอนเพิ่นเสียชีวิตบ่
ม
อืม
ค่ะ ก็บ่แน่เนาะคุณยายเนาะ เพิ่นอาจสิมาให้โชคก็ได้ ก็ลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเบิ่งเนาะคุณยายเนาะ
อืม
นี่ก็เป็นแนวทางเรื่องราวความฝันของคุณยายค่ะท่านผู้ชม
อืม
ที่นำมาแบ่งปันในรอบนี้เนาะค่ะเนาะ
อืม
จั่งใดก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านโชคๆหมานๆเนาะคุณยายเนาะ คุณยายก็จำได้แหน่บ่ได้แหน่ล่ะเนาะคุณยายเนาะ
อืม อืม
แต่ว่าก็ถือว่าจำได้หลายเนาะ
อืม
ค่ะ
เพราะว่าความฝันบางเทื่อเราฝันนี่ลางเทื่อก็จำบ่ได้เลยเนาะคุณยายเนาะ
จำได้หลายเติบอยู่
อืม
แต่ว่าคุณยายนี่ก็ยังมีเค้าโครงเรื่องอยู่ว่าจำได้อยู่ว่าฝันเห็นพ่อใหญ่
อืม อืม
แล้วก็ฝันเห็นพระ
อืม
ก็บ่แน่ฝันเห็นพระก็อาจจะมี8นำเนาะป้าบนเนาะ
ค่ะค่ะมีแปดนำค่ะ
8นี่ก็ต้องมาแล้ว ก็ เอาเป็นว่าอายุของคุณตานี่8เสียชีวิตตอน 84 ปี
อืม
นับรวมที่ตายไปแล้วได้ 4 ปี
อืม
เนาะคุณยายเนาะก็เอาเป็น
อืม
88นำก็ได้เนาะคุณยายเนาะ
อืม อืม
84 กับ 88 นี่มักตัวใดแรงคุณยาย
มัก88 นี่
โอ้ คุณยายมัก 88 ค่ะท่านผู้ชม จั่งใดก็ให้ FC ทางบ้านโชคๆหมานๆกับตัวเลขของคุณยายเนาะค่ะเนาะ คุณยายตอนนี้อายุเท่าใดแล้วคุณยาย
86
โอ้ 86 ปีเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ คุณยายเพิ่นอายุ 86 ปีค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณคุณยายเนาะค่ะเนาะที่แบ่งปันตัวเลขและก็แนวทางให้ FC ทางบ้านเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณค่ะคุณยายขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สรุปตัวเลขของคุณยายเนาะค่ะ คุณยายเพิ่น ฝันว่า ได้ไปดำไห้ดำหน้าค่ะ ได้ไปดำไห้ดำหน้า หน้าเพิ่นว่าแม่นแผ่นแป้นค่ะ เพิ่นว่า ปักลงก็บ่ได้ดำหน้าก็บ่ได้เพิ่นว่า เพิ่นฝันเห็นสามีเพิ่น เฮ็ดไร่เฮ็ดนานำกันค่ะ เลขของเพิ่น 84 ปีค่ะ อายุผัวเพิ่นหรือว่าสามีเพิ่นเนาะค่ะ ย่างเข้า 88 ปีค่ะ รวมแล้วอายุของสามีเพิ่นตาย 84 ปี รวมเบิดเทิงจนฮอดมื้อนี้ค่ะ 88 ปี ตายแล้ว 4 ปีเพิ่นว่า เพิ่นมัก 88 ส่วนตัวของคุณยายค่ะ บ้านเลขที่ 78 วันที่ 1 ธันวาคม พ.ศ. 2566 อย่าลืมกดติดตามป้าบนคนอีสาน กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าบนคนอีสานนำแน่เด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสานก็มีเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ โชคๆ หมานๆ ร่ำๆ รวยๆ เฮงๆ ปังๆ กับตัวเลขของคุณยายเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ